สุบันเข้าห้าม ไม่ยามไม่เห็น อะไร มันเป็น ปัญหา มีเรื่องเคืองใจ ไม่พูดจา
จะมากไปแล้วนะพ่อ
แม่ทุกข์อุราเหลือล้ำ
ปัญหา ช่องตา เจ้ากล้ากระตุ้น มึงตอบ
มันเกิดอะไรขึ้น
แทนคุณด้วยตาย
พ่อ มากไปแล้วนะ
นี่หลานของข้า มาปลาใส มันไม่อะไร ตอกซ้ำ
เหมือนมีอะไร ตอกซ้ำ แม่ทุกข์ระทมหลานต้องวันทา หยุดเถอะตาจ๋า อย่าทำพอได้แล้วตา
สุพรรณ
พอได้แล้ว หยุดทำร้ายแม่เถอะตา
สุบรรณ
ในเมื่อหลานขอร้อง ตาก็เห็นแก่เอง แต่เองต้องทำตามที่ตาสั่งด้วยนะ
สิ่งใดกันจะให้หลานทำอะไร
เข้าไปวังหลวง ไปรับใช้ราชการแผ่นดิน ฐานะของตา คงจะช่วยเกื้อให้เองมีอนาคตที่ดีขึ้น
ฉันจะทำตามที่ตาบอกทุกสิ่งทุกอย่าง แม่
จ้ะ
จำสุบรรณไว้นะถ้าวันไหนทนไม่ได้ก็หนีไปให้ไกลอย่าอยู่แบบนี้เลย
ไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะลูกนะเข้าไปในเมืองดูแลตัวเองด้วยนะลูก
จ้าแม่จ๋า
ขอบใจพ่อมากนะจ๊ะขอบใจพ่อมากงั้นฉันไปก่อนนะพ่อ
เรียนมึง
เฮ้ยน้องชาย
สวัสดีครับพี่
พี่เองเป็นนายทหาร อยู่ภายในวังหลวงที่พี่มาที่นี่น่ะต้องการมารับสมัครทหาร พวกเองสนใจจะไปเป็นทหารกับพี่ไหม
สนใจครับพี่อยากจะเป็นทหารอยู่พอดีเลย
สนใจอยากจะไปเป็นทหารกับพี่
ครับพี่
เองชื่ออะไรกันบ้าง
ผมเบี้ยวครับ
ผมบี้ครับ แอมครับ ผมบวมครับ
เดี๋ยวเองทั้งสี่คนเนี่ยพี่จะรับไปเป็นทหารในสังกัดพี่นะแต่ว่าตอนนี้พี่ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าต้องการทหารอีกมากมายเลยเดี๋ยวไปเตรียมเนื้อเตรียมตัวให้พร้อมพรุ่งนี้ไปหาพี่ที่วังหลวง
จริงนะพี่ ได้ครับพี่
เดี๋ยวพี่จะรอที่หน้าประตูเมือง
โชคดี
เออ
ไอ้สี่ทรราชนี่ได้เป็นทหารหรือเปล่าครับ มาแล้วครับเจ้ายาว นะครับพยายาม หลบนะครับไม่ให้เจ้าบางเห็น
พอมันเพ พอมันเพอเราจะหนี เราจะหนีพอดีไม่เพอ มันตั้งใจจัด เอาไม่เป็นไรผิดเป็นครู
เฮ้ย สุนทรีอ่ะ
เอ้า
แสดงว่ามันต้องร้องเพลงผ่อนคลายความเครียด
ใช่
เดินมาไกลแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าถึงหรือยัง
ไม่มีแล้วตันแล้วไม่มีที่ไปแล้วกลับบ้านไป
เฮ้ยเดี๋ยวดิ จะรีบกลับไปไหน ในเมืองหลวงใหญ่โต ฮะ
ไอ้หอนแล้วก็หมดที่จะไป แล้วก็เดือดร้อนกูด้วยเนี่ย
มีป้ายเขียน
แล้วมึง ศพหนึ่งด้วยศพหนึ่งเสร็จมันจะหลุยมาหากูศพสอง
เฮ้ย
นะครับ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ผมคุยกับแม่ซื้อ
ป้ายเขียนตัวเบลอเลยอ่านชื่อว่าเขาเขียนว่าอะไร
เขาก็เขียนอยู่ สองพระเอกกระตัญญู จุกรู
เฮ้ย ตลกตลอด อ่านผิดป้ายแล้ว
อ๋อ
มึงอ่านที่ดีอันล่าง
รับสมัครทหารโอ้ยไปภาษาทหารไปเดี๋ยวกูพาไปสมัครผู้ใหญ่บ้านดีกว่ามึงต้องผู้ใหญ่บ้านเชื่อกู